มาทำโยคะกังหันลมเพื่อกระชับท้องแขนกันค่ะ โดยวิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะ ให้เราเริ่มต้นจากท่าโยคะพื้นฐานก่อนนะคะ คือท่านี้เลยเนาะให้เราพนมมือ แล้วก็กางแขนออกแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆกางมือออกแบบนี้นะคะ ให้เราแรงออกแรงดันนิ้วมือทั้งห้าเข้าหากันนะคะ แล้วก็หายใจเข้าออกสามครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราบิดมือเข้าหาลำตัวแบบนี้ ให้นิ้วก้อยชี้ขึ้นด้านบนอย่างนี้นะคะ แล้วก็หายใจเข้าออกสองครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราหันมือออกจากลำตัว ให้นิ้วโป้งชี้ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราหายใจเข้าออกสองครั้งค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เราปล่อยแขน ปล่อยมือออกจากร่างกายผ่อนลงให้สบายๆแบบนี้นะคะ ควรทำตั้งแต่ท่าแรกยันท่าสุดท้ายแบบนี้นะคะ ซ้ำประมาณ สามถึงห้า รอบจะนับเป็นหนึ่งเซตนะคะ แนะนำให้ทำสามเซตนะคะ ก็จะเทียบเท่ากับการทำท่าโยคะครึ่งสะพานเลยค่ะ ซึ่งท่านี้เนี่ยก็จะช่วยกระชับท้องแขนของเราเนี่ยให้มันกระชับมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดเซฟไว้หรือว่ากดแชร์ให้เพื่อนๆได้ไปลองทำตามกันดูนะคะ